สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้ก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ ปัจจุบันนี้ผู้หญิงของเรานะคะก็ได้รับการยอมรับก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารในระดับสูงในหลาย ๆ อุตสาหกรรมค่ะ วันนี้เราจะไปดูอุตสาหกรรมทางด้านไอทีหรือว่าในหมวดทางด้านไอทีกันบ้างนะคะว่าผู้หญิงนั้นเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างค่ะ
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.
แชร์ไอเดีย กัน
I don't believe you.
จริงๆอ่ะอยากถามคุณทิวาเลยในฐานะที่อยู่ในอุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรมออนไลน์เนี่ยเวลาเราร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนในวงการก็ตามเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากันคะ
คือแล้วแต่สายงานคือถ้าหากพูดถึง Marketing คือผู้หญิงจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเราไปทางโปรแกรมเมอร์หรืออะไรอย่างนี้
อืม
คือจะส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย คือแทบจะหาผู้หญิงที่เป็นโปรแกรมเมอร์แทบจะไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตลาดต้องการโปรแกรมเมอร์ผู้หญิงไหมคะ
ครับผมต้องการครับ
อืม
คือตรงนี้คือทาง programming เองคือพอมันเป็นผู้ชายเยอะคือต้องการคือมันไม่ได้มุมมองแบบหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องการมุมมองของผู้หญิงเข้ามาร่วมเพื่อจะได้ผลิตเอ่อ
อืม
product ขึ้นมาให้มันดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะอ่าอย่างสถิติที่น่าสนใจคุณทิวาเล่าให้ฟังนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้หญิงที่ในอุตสาหกรรมไอทีของของทั้งโลกเนี่ยไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
คือผู้หญิงที่ทำงานได้สาย ไอ ที ซี ไอ โอ อะไรต่างๆ คือแค่ สามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง ถ้าเทียบกัน
ค่ะ
เอช อาร์ คือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือผู้หญิงที่ทำงานด้าน ไอ ที แล้วขึ้นระดับสูงคือค่อนข้างน้อยอยู่
ยังมีน้อยมาก
บางทีคือแบบว่ามุมมองความคิดของเราคือผู้หญิงในส่วนใหญ่งานครีเอทีฟจะดี เราจะ create มีครีเอทีฟมากกว่านะที่ว่าถ้าเป็นงานองค์กรแล้วบางทีมัน objective มากๆ งานบริหารคน แล้วนอกจากเป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนไทยเนี่ยยิ่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่
แนะนำคนที่อยากก้าวขึ้นมาแบบแบบพี่บ้างทำยังไงคะ
ก็พี่ทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะแล้วก็ทำงานเต็มที่งานอะไรที่ผู้ชายทำได้ก็ทำได้เหมือนกันหมดนะแล้วก็ถามว่าจริง ๆ แล้วมาอยู่ที่เอ่อเรากล้าที่จะนำเสนอขนาดไหน
โลกของ ไอ ที โลกของอินเทอร์เน็ต จริงๆเราไม่ได้เลือกเพศถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าผู้หญิงเองก็มีความสามารถไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็เป็นรูปเอ่อเป็นโมเดลที่ดีมากในการที่มองว่าผู้หญิงเองเนี่ยมีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะก้าวมาเป็นผู้บริหาร โดยเฉพาะบริษัท ไอ ที เราจะเห็นจำนวนของผู้หญิงเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นนะคะ
ค่ะก็เชื่อนะคะว่าในอนาคตผู้หญิงเรานั้นจะก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารในระดับสูงในทุกๆอุตสาหกรรมเลยค่ะแต่ MCOT DOT NET ก็ขอให้กำลังใจผู้หญิงในอุตสาหกรรมไอทีกันก่อนเลยค่ะเอาละค่ะปิดท้ายกันที่ข่าวไอทีอื่นๆในช่วงของพาเหรดไอทีแล้วมาพบกับช่วงข่าวไอทีได้ใหม่นะคะทุกข่าวเที่ยงอังคารและพฤหัสบดีค่ะเที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากร พาเหรดไอทีค่ะ เตือนภัยผู้ใช้ Android ให้ระวังการโหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพราะล่าสุดพบว่ามีคนสร้างแอปนิสัยไม่ดี สร้างแอปหลอกๆปลอมตัวเป็นแอปจากธนาคารหลายแห่งในประเทศไทย ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะหาทางขโมยเงินเราด้วย ดังนั้นก่อนโหลดแอปดูชื่อผู้สร้างแอปให้ดีก่อนนะคะ จะให้สะดวกปลอดภัยก็ไปกดลิงก์จากหน้าเว็บธนาคารเลย ส่งท้ายด้วยข่าวการทุ่ม หกหมื่น ล้านบาทของ Facebook ซื้ออีกแล้วค่ะ ล่าสุดเป็นบริษัท Oculus ดาวรุ่งผลิตอุปกรณ์สวม
We've spent the last year working on building Developer Kit two
ศีรษะเพื่อเข้าสู่
as a variety of different improvements.
โลกเสมือนจริงหรือ
Motion tracking, which means that the views can respawn.
วี อาร์ ตอกย้ำวิสัยทัศน์ Facebook ที่จะบุก ตลาดประสบการณ์
Then the display goes dark until the next frame comes in.
เกมและความบันเทิงยุคใหม
Doing this at a high enough frame rate means that your brain does not
่